ชอนไมเคิลชิวตันเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2501 เกาะไอออฟไวท์ประเทศอังกฤษแม้จะเป็นเด็กหัวดีเรียนหนังสือเก่งแต่เจ้าตัวก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพจากอาการหอบหืดในช่วงวัยรุ่นชอนไมเคิลได้ออกเดินทางหาประสบการณ์ในประเทศต่างๆทั้งในอิหร่านอินเดียก่อนตัดสินใจที่จะไม่เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยหลังพบว่าคำสอนในพุทธศาสนาในเรื่องของสัจธรรมความจริงนั้นถูกกับสิ่งที่ตนกำลังแสวงหาอยู่ ปีพุทธศักราช 2521 เจ้าตัวเริ่มปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์สุเมโธพระชาวต่างชาติรูปแรกที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาที่วิหารแฮมสเตดประเทศอังกฤษและได้บวชเณรเป็นเวลา1 พรรษาก่อนเดินทางมายังประเทศไทยหลังได้พบกับหลวงพ่อชาที่วัดหนองป่าพงก็เกิดความเลื่อมใสเป็นอย่างมากซึ่งเมื่อถูกถามว่าอยากบวชพระไหมเขาก็ตอบอย่างไม่ลังเลว่าอยากถูกถามเช่นนั้นอยู่หลายครั้งหลายคราแต่จนแล้วจนรอดหลวงพ่อก็ไม่ยอมบวชให้กระทั่งเขาคิดได้และเมื่อถูกหลวงพ่อชาถามว่าอยากจะบวชไหมเขาจึงตอบไปว่าแล้วแต่หลวงพ่อ เจ้าตัวจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในวันที่ 3 มิถุนายน 2523 โดยมีหลวงพ่อชาเป็นพระอุปัชฌาย์รับฉายาว่าชยสาโร เมื่อครบการฝึกตนเป็นพระนวกะ5 พรรษาแล้วพระชรชยสาโรได้ออกธุดงค์และปลีกวิเวกจนถึงช่วงเข้าพรรษาปี 2529 จึงเดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานีปี 2540 ท่านได้รับมอบหมายให้เขียนหนังสือเรียบเรียงประวัติของหลวงพ่อชาโดยตั้งชื่อว่าอุปลมณี ที่ผ่านมาพระชรเขียนหนังสือธรรมะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไว้มากมายโดยผลงานชิ้นล่าสุดก็คือ Stillness Flowing ที่เป็นการบันทึกชีวประวัติและคำสอนของหลวงพ่อชาโดยละเอียดปี 2554 พระอาจารย์ชยสาโรได้รับมอบปริญญาเอกกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาธรรมนิเทศจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปี 2562 ได้รับพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชภัชรมานิตจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังยื่นเรื่องขอแปลงสัญชาติเป็นไทยมาก่อนหน้านี้วันจันทร์ที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้แปลงสัญชาติเป็นกรณีพิเศษขณะที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้เมตตาตั้งนามสกุลภาษาไทยให้ว่าโพธานุวัฒน์ ในปีเดียวกันได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพพัชรยานมุนีจากนั้นวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ได้ถวายพระธรรมเทศนาบนธรรมาสน์เฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์
ทีนี้พระก็มีข้ออ้างในการพูดซ้ำซากอยู่บ้าง เนื่องจากว่าธรรมะของพุทธเจ้า <coughs> จะถึงใจคน มันไม่ได้อยู่ที่หลักธรรม อย่างเดียว ก็อยู่ที่ความพร้อม ของผู้ฟัง <coughs> ซึ่งคนหนึ่งอาจจะฟังหลักธรรมข้อใดข้อหนึ่ง 40 ครั้ง 50 ครั้ง 100 ครั้ง 200 ครั้งก็รู้สึกใช่ใช่ก็ แต่ก็แค่นั้น แต่วันใดวันหนึ่งก็มีความพร้อม <coughs> โอ้มันถึงใจจริงๆทำให้รู้สึกว่าชีวิตจิตใจเปลี่ยนแปลงไปเลย เพราะหลักธรรมข้อนี้
ปี 2564 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมพัชรยานมุนี ล่าสุดวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ได้รับการโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่า พระพรหมพัชรยานมุนีศรีวิปัสสนาธุราจารย์ไพศาลวิเทศศาสนกิจ วิสิตศรีลาจารย์ดิลก สาธกธรรมวิจิตรมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี สถิตณสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอสีจังหวัดนครราชสีมา มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 8 รูป